เพจดังขยี้ต่อค่ะบอสคลั่งรักลำไยมากยอมรับจบเพื่อปกป้องฝ่ายหญิงเพราะสมัครใจถ่ายคลิปทั้งคู่เผยลับถ้าแอบถ่ายจริงต้องโดนนายห้างฟ้องแล้วค่ะดูเหมือนว่าดราม่าดังกล่าวนะคะจะยังคงไม่จบสมบูรณ์ดีค่ะเพราะว่าภายหลังจากที่ปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะได้ออกมาทำการยอมรับว่าได้ลดสถานะกับสาวลำไยจากคนรักเหลือเพียงแค่พี่น้องเท่านั้นทำให้แฟนคลับต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาว่าหรือเพราะสาเหตุมาจากคลิปหลุดของสาวลำไยกับหนุ่มบอสแดนเซอร์ทำให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยเป็นอันต้องปิดฉากลงค่ะเพราะก่อนหน้านี้นะคะในช่วงที่กำลังเป็นกระแสใหญ่โตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่อีรุงตุงนางของทั้ง3คนท่ามกลางความสงสัยจากบรรดาขาเผือกว่าคลิปเนี่ยสมัครใจถ่ายหรือว่าโดนแอบถ่ายนะคะแต่ก็ยังไม่มีคำตอบใดๆในเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคนที่ผิดก็คงจะเป็นฝ่ายชายอยู่ดีเพราะหลายเพจต่างปูดออกมาว่าบอสเนี่ยคือคนที่ปล่อยคลิปลับที่ว่านี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางเพจนิกกี้ขยี้ข่าวค่ะได้ทำการขยี้ซ้ำๆพร้อมตั้งคำถามชวนคิดหลังจากที่ปุ้ยเนี่ยออกมาโพสต์จบความสัมพันธ์กับสาวลำไยเลยค่ะว่าเหมือนที่ในห้างบอกแหละคนของเรารักเขาแต่จากที่ดูผู้ชายก็คลั่งรักลูกสาวในห้างเหมือนกันต่างคนต่างโสดค่ะจะคบกันมันก็ไม่ผิดหรอกแต่คบซ้อนมันผิดตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าข้อสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงและก็มีโพสต์อื่นๆนะคะตามมาอีกหลายโพสต์เลยค่ะบอกว่าสมมุตินะคลิปไม่ได้แอบถ่ายแต่สมัครใจถ่ายเองทั้งสองฝ่ายแต่ผู้ชายรับจบเพื่อปกป้องผู้หญิงผู้ชายประวัติไม่ดีอยู่แล้วจะพูดอะไรคนก็ไม่เชื่อมั่นรับจบเองเพราะผิดที่สร้างโลกสองใบ ในห้างรักลูกสาวมากถ้าผู้ชายมันไม่ดีขนาดแอบถ่ายคลิปและส่งคลิปต่อให้เพื่อนในห้างคงฟ้องไปแล้วไม่ปล่อยให้มันลอยนวลหรอกถ้าน้องมันรับจบก็ถือว่ามันรับผิดชอบคนมันเคยเลวมาก่อนก็รอดูว่ามันจะปรับปรุงตัวเองหรือไม่ถ้ายังเลวอยู่ก็ให้สังคมตัดสินแต่ถ้ามันปรับตัวก็ควรให้โอกาสมันเลวที่นอกใจและคบซ้อนและเคยเลวที่เคยแอบถ่ายจนโดนไล่ออกแต่มันก็รับผิดชอบไปแล้วถ้ามันยังเลวไม่ปรับปรุงตัวเองยังทำผิดแบบเดิมก็ควรส่งมันเฝ้าคุกไม่ต้องให้โอกาสมันอีกแต่ถ้ามันปรับปรุงก็ต้องให้โอกาสมันทำงานหาเงินใช้หนี้2 ล้านหลายคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะบอกว่าเห็นด้วยกับเพจดังกล่าวนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องนี้ทั้งสองคนอาจจะเป็นความสุขของกันและกันอย่าเพิ่งเอาความรู้สึกส่วนตัวไปตัดสินใครบางทีเขาสองคนเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้ไม่อยากให้มองแค่ข่าวเช้าที่ออกมานะคะต้องบอกว่าในวันที่สาวลำไยและปุ้ยแอลกอฮอล์ค่ะตัดสินใจแยกทางกันไปใช้ชีวิตผู้หญิงใจบางจิตใจอ่อนแอไม่ได้มีประสบการณ์รักมากเพียงพอเมื่อเจอกับผู้ชายปากหวานหลอกว่าโสดลำไยเนี่ยก็พร้อมจะกระโจนลงไปในห้วงเหวรักทันทีแต่ทว่าการเลือกของลำไยในครั้งนี้นะคะจะกลายเป็นหายนะให้ตัวเองหรือไม่นะคะแฟนคลับเนี่ยต่างก็เอาใจช่วยอยากให้เธอเนี่ยสมหวังสักทีค่ะเชื่อว่าถึงตอนนี้นะคะหลายคนก็น่าจะเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนแล้วสำหรับเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับลำไย แต่หากย้อนกลับไปนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องราวที่มันลุกลามใหญ่โตกลายเป็นประเด็นในหลาย ๆ เรื่องนั้นค่ะ สารตั้งต้นเนี่ยมันก็มาจากโพสต์โพสต์เดียวของนักร้องหญิงเองที่ออกมาระบุว่าตัวเองโสด จนตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นมหากาพย์ที่มีหลายตัวละครต่างได้รับผลกระทบไปตามๆกันแหละค่ะ